สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับ วันนี้ครับคุณลูกค้าครับโอ้ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับ แล้วเขาเรียกว่าเป็นสีที่กำลังนิยมนะครับ แล้วก็ผลการตอบรับของลูกค้าดีมากๆนะครับ ลูกค้าให้การตอบรับดีมากเลยนะครับ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากนี่ครับที่เห็นอยู่ตรงหน้าครับคุณลูกค้าเคาน์เตอร์นะครับวางทีวีหรือว่าเป็นเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ก็ได้นะครับลายจีนนะครับ ไม้สักแท้แล้วทำเป็นสีเสี้ยนขาวที่เห็นอยู่ตรงหน้าครับ ออกสไตล์แบบว่าทันสมัยนะครับ ร่วมสมัยเลยคุณลูกค้าครับ สไตล์แบบสมัยใหม่หน่อยนะครับมีความแบบคลาสสิกในของไม้สักนะครับ แล้วก็ให้เฉดสีออกแนวสไตล์แบบมินิมอลสมัยใหม่นะครับ สวยมากตัวจริงนะครับคุณลูกค้าตอนนี้กระแสมาแรงมาก ท่านใดที่กำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์นะครับ เข้าบ้านสักชิ้น 2 ชิ้น หรือว่ามากกว่านั้นนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ สีเสี้ยนขาวไม้สักแท้ครับ ได้ทั้งความสวย 2 ความคงทนนะครับ ความคุ้มค่าแล้วก็ที่สำคัญเลยครับคุณลูกค้า ไม้แท้เราเนี่ยมันใช้งานได้ระยะยาวแล้วมีมูลค่าครับในวันข้างหน้านะครับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับเคาน์เตอร์ใบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ขนาดกันก่อนคุณลูกค้าครับ ความลึกก่อนเลยนะครับ หน้าถึงหลังเนี่ยลึกอยู่ที่ 55 เซนนะครับ ยาวซ้ายไปขวารวมอยู่ที่ 2 เมตรครับ ความสูงรวมจากบนถึงพื้นล่างนะครับอยู่ที่ 90 เซนติเมตรนะครับทำเป็นสีเส้นขาว 4 บานเปิดนะครับ มาพร้อมกับปุ่มกระเบื้องนะครับ กลมๆ น่ารักมากเลยนะครับ ที่เห็นเลยครับนี่ครับเป็น 4 บานเปิดนะครับ ด้านในเราทำสีเสี้ยนขาวให้ทั้งหลังคุณลูกค้า แล้วย้ำเน้นว่าอย่างที่ผมเน้นไปทุกคลิปเลย สีเสี้ยนขาวเนี่ยมันจะเป็นเหมือน signature ประจำของร้านเราเลยนะครับคุณลูกค้า เพราะว่างานเราทำเองนะครับ ขึ้นงานด้วยมือ แล้วก็ช่างเราจะใส่ใจรายละเอียดแล้วก็คุณภาพให้กับลูกค้านะครับ เสี้ยนจะละเอียดแล้วก็เขาเรียกว่าการขัดการอะไรคุณลูกค้าพวกนี้อยู่ขึ้นอยู่กับฝีมือครับ แต่ละช่างแต่ละที่นะครับ แล้วก็ อาศัยว่าความละเอียดแล้วก็ สีนะครับ เน้นเลยถึงจะออกมาสวยอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเนี่ยครับ มันไม่ใช่ง่ายๆนะฮะนิดนึงเลยครับคุณลูกค้าเขาเรียกว่าการทำสีเส้นขาวเนี่ยต้อง1พิถีพิถัน2คือต้องละเอียดครับ ไม่งั้น สีที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะไม่ละเอียดแล้วก็ไม่ smooth แบบที่เห็นนะครับ แต่ของเราเนี่ยครับทำให้หมดครับคุณลูกค้าครับดูได้เลยนะครับ อันนี้คือภายในของตู้นะฮะ แล้วก็มีบาน2 4บานนะครับ ซ้ายขวาปิดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นทึบบัวทึบเต็มนะครับ คุณลูกค้าแล้วนิดนึง ตรงบนเนี่ยขอบบนเป็นลายจีนนะครับ เพิ่มความเขาเรียกว่าโดดเด่นลวดลาย แล้วก็ที่สำคัญคุณลูกค้าตรงนี้ ที่คุณลูกค้าเห็นเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าลายชักล่องนะครับ ผมจะเรียกว่าเคาน์เตอร์ชักล่องลายจีนนะครับ นิดนึงครับคุณลูกค้าชักล่องเนี่ยหนึ่งเลยเราเซาะไปในไม้เลยนะครับ ไม้ตัวที่ใช้เซาะเนี่ยมันก็ต้องหนาพอสมควรเลยครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าไม้สวยแล้วก็ความแข็งแรงนี่ สวยงามแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับครบเครื่องเลยนะครับด้านข้างก็เป็นกระจก2บานเหมือนกันนะครับ2ช่องโปร่งโล่งครับเหมาะแก่การวางของโชว์นะครับหรือว่า วางของใส่ของได้จุใจเลยแล้วด้านบนส่วนใหญ่ลูกค้าผมก็วางทีวีกันด้านบนนะครับนี่ดูขออนุญาตดู top ด้านหน้าอีกทีหนึ่งคุณลูกค้าดูสิฮะ เนี่ยครับนี่คือสีธรรมชาติเลยนะฮะวันนี้ผมถ่ายอยู่เวลาประมาณ4 โมงกว่าๆเกือบจะ5 โมงนะครับแสงตะวันยามเย็นคือในกล้องเนี่ยคือสีจริงประมาณนี้เลยครับคุณลูกค้ายิ่งตัวจริงสวยกว่าในกล้องอีกนะฮะนิดนึงเลยแล้วที่สำคัญคุณลูกค้าดูด้านหลังครับ มันย้อนแสงนิดนึงแต่คุณลูกค้าก็ยังเห็นอยู่เห็นไหมครับว่าเราทำสีเสี้ยนให้ทั้งตัวครับคุณลูกค้าด้านหลังทั้งที่รู้อยู่ว่าเราไปชิดกำแพงหรือว่าไปติดผนังอยู่แล้วไม่ได้โชว์ใครนะครับไม่เห็นแต่ของร้านเราปล่อยผ่านไม่ได้คุณลูกค้าเราใส่ใจรายละเอียดให้ทั้งหมดครับด้านหน้าด้านหลังด้านบนด้านล่างทุกอย่างเราทาสีเก็บงานสวยทั้งหลังดีกว่าครับคุณลูกค้าพูดกันอย่างนั้นเลยนะครับราคาคุณลูกค้าครับสีเส้นขาวที่เห็นอยู่ตรงหน้า2 เมตรแบบนี้ตัวนี้อยู่ค่าตัวอยู่ที่ 17,000 บาทครับแต่ถ้าเป็นสีธรรมชาตินะครับคือสีน้ำตาลนะครับเนี่ยสีน้ำตาลแบบทั่วไปอย่างด้านในครับคุณลูกค้าสีน้ำตาลทั่วไปสีธรรมชาติของไม้อยู่ที่ 15,500 บาทครับ ยาว2 เมตรนะครับลึก55สูง90 เซนนะครับ 15,500 สีน้ำไม้ครับแต่ที่สีตัวนี้เส้นขาวแบบนี้เลยครับโมเดิร์นทันสมัยแบบนี้ต่างกัน 1,500 บาทครับคุณลูกค้าทำยากกว่าแค่นั้นเองต่างกันที่กระบวนการทำสีไม้เมื่อทุกอย่างตัวเดียวกันหมดไม้สักแท้ทั้งหลังการันตี 100% ครับถ้าเป็นเส้นขาว 17,000 บาทถ้วนครับตัวนี้นะครับใกล้ๆอยู่แถวไหนคุณลูกค้าแจ้งมาได้เลยเดี๋ยวผมดูราคาส่วนลดให้นะครับถ้าลดให้ได้เดี๋ยวลดให้เลยแล้วส่งให้ฟรีถ้าใกล้ๆนะครับแต่ถ้าไกลคุณลูกค้าอยู่แถวไหนแจ้งมาเลยเดี๋ยวผมดูระยะทางดูราคาให้ครับ นี่ครับวันนี้เอาแอบเอาตัวต้นไม้นะครับปลอมนะครับมาวางจัดโชว์จัดแสดงให้คุณลูกค้าดูด้วยนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้ครับสวยงาม การันตีเลยครับคุณลูกค้าว่าท่านใดที่กำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ไม้ตกแต่งบ้านนะครับสมัยใหม่ทันสมัยแล้วก็ ดีไซน์ค่อนข้างโอเคสีสวยงามแบบนี้ไม่ควรพลาดครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาเปิดทุกวันครับจันทร์ถึงอาทิตย์ครับร้านเราตั้งอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับคุณลูกค้าท่านใดอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลหรือว่าอยากมาเที่ยวมาชมมาได้เลยนะครับก็ยินดีให้บริการทุกท่านเลยวันนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าฝากด้วยเลยปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะท่านจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆเดี๋ยวผมพามารีวิวแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะครับบ่อยๆเลยวันนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันไปครับเช่นเคยขอท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงที่สำคัญเลยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ต้องขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ